มาจ้ามาจ้าวันนี้มาพบกับน้องแจงอีกแล้วนะคะเช่นเคยค่ะพบกับน้องแจงก็ต้องมีรถเข้าใหม่มานำเสนอในส่วนของวันนี้นะคะบอกเลยว่าเอาใจคนที่อยากได้รถถึกรถทนและประหยัดน้ำมันที่สำคัญสามารถแต่งหล่อได้ด้วยนะคะวันนี้น้องแจงมากับเจ้าตัว Isuzu All New สองจุดห้า อ่า Space Cab ปี สองพันสิบสอง ค่ะบอกเลยนะคะว่าคันนี้ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะว่าคันนี้นะคะเป็นการเหมือนแบบเขาเรียกอะไรมีการเปลี่ยนโฉมมาจากอ่า Isuzu คันก่อนก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเป็นเหลี่ยมซึ่งอันนี้ออกแบบมาใหม่นะคะบอกเลยว่าแต่งหล่อนี่คือขึ้นมากหล่อมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะก็คือจะมีคิ้วอ่าตรงนี้เขาเรียกคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียม เพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถกระบะอย่างดีเลยนะคะแล้วก็ตัว ชุดไฟหน้านะคะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะอันนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะบอกเลยว่าส่องสว่างมากๆมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะอ่าแค่ด้านหน้านี้คือบอกเลยว่าเป็นการออกแบบมาใหม่นะคะหล่อมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะจะเป็นสีสีเงินสีบรอนซ์เงินสีเทาแล้วแต่จะเรียกแล้วกันอ่ะแล้วก็มาดูตรงด้านล้อบ้างดีกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกคันนี้เรามาในแนวแต่งซิ่งแม็กกับล้อเราก็ต้องแต่งให้นะคะอ่ะในส่วนของแม็กนี่จะเป็นแม็กแต่งซิ่งสีชานะคะบอกเลยว่าหล่อมากๆเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของยางยางจะเป็นปี ยี่สิบเอ็ด เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่ล้อแล้วนะคะอันนี้อ่ะบอกเลยลูกค้ามามาดูได้เลยว่ายางเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะหล่อเหลามากๆคันนี้บอกเลยหล่อเหลามากๆเดี๋ยวมาดูภายในบ้างอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงในส่วนของกระจกมองข้าง จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกให้ด้วยอ่าคันนี้เป็น Space Cab นะคะเดี๋ยวดูด้านในบ้างดีกว่า ด้านในนี่คือบอกเลยว่ากว้างมากเป็นแคปที่สามารถเปิดได้ด้วยนะคะ ข้างในจะเป็นโทนสีเบจตัดด้วยสีดำนะคะเป็นเบาะหนังให้นะคะแล้วก็มีพรมให้ด้วยพรมสีแดงตัดกับตัวรถมากๆเลยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะแต่ว่าบอกเลยว่าข้างในนี่คือใหม่มากๆเลยนะคะลูกค้าได้ไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะ สำหรับคันนี้อ่ะ ข้างหลังก็นั่งสบายมากๆนะคะนี่และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้มีสติกเกอร์ด้วยมีสติกเกอร์ของ W ด้วยนะคะ ติดอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันดูมีเอกลักษณ์มากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังเลยเดี๋ยวมาดูด้านท้าย ด้านท้ายไฟเบรกจะเป็นแบบอ่า แอล อี ดี แล้วนะคะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนอ่า ด้านล่างของเราบ้างดีกว่า มีการพ่นกันสนิมให้ใหม่นะคะ มีการพ่นกันสนิมให้ใหม่ ลูกค้าที่ชอบแนวแต่งซิ่งนะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปเป็นเจ้าของบอกเลยว่า แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย บอกเลยว่าแทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แล้วก็ได้ไปคือคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน เดี๋ยวแจงพามาดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ตามแจงมาเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องแจงมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เป็นผู้หญิงบอบบางแบบแจงก็ต้องเปิดห้องเครื่องได้นะคะอ่ะในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เราก็ได้มีการล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูได้เลยว่าน็อตไม่เคยขยับอย่างแน่นอนนะคะ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนค่ะ อันนี้เรากล้า confirm เลยนะคะ คานอะไรยังคงเป็นของเดิมอยู่นะคะ ภายในนี่คือบอกเลยว่าสะอาดมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็ก่อนออกรถจากทางร้านเรานะคะ เราก็มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ให้ใหม่หมดเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะ ลูกค้ารับรถไปก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของราคากันบ้างดีกว่านะคะ ใครที่อ่าสนใจอยากได้รถแนวแต่งซิ่งนะคะ ไว้ใช้งานไว้ขับหล่อๆนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของตัว ISUZU All New D-Max สองจุดห้า Z Ddi Space Cab อ่าปี สองพันสิบสอง เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาของเขาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับ หรือยังไงก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้านของเรานะคะ ร้านของเราอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง จังจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เลยจะห่างจากโลตัสเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ หรือในส่วนของวันนี้วันนี้นะคะน้องแจก็พามาชม กระบะหล่อๆคันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นคันไหนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ